รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก อีซูซุร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินหน้าจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ทางด้านศิลป์กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ผ่านการจัดประกวดวาดภาพรูปแบบดิจิทัล ในโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 โดยเชิญชวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาสายสามัญทั่วประเทศร่วมส่งผลงานรูปแบบดิจิทัลสุดสร้างสรรค์ในรอบคัดเลือกภายใต้หัวข้อพรบคอมพิวเตอร์อย่าเผลอทำผิดคิดก่อนแชร์ผ่านเว็บไซต์ isuzuyoutrelation.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2568 กลุ่มตีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตีเพชรอิซูซุเซลจำกัดเปิดเผยว่า ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องใกล้ตัว และเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของผู้คนสมัยนี้ การใช้คอมพิวเตอร์รวมถึงสมาร์ทโฟนอย่างไม่ระวัง จึงอาจทำให้ผู้ใช้พลาดทำผิดพรบคอมพิวเตอร์และทำร้ายผู้อื่นในทางอ้อมโดยไม่รู้ตัว เราเห็นถึงความสำคัญของการตระหนักรู้พระราชบัญญัติดังกล่าวของเยาวชนรุ่นใหม่ จึงต้องการมีส่วนช่วยป้องกัน และควบคุมการกระทำผิดที่อาจเกิดขึ้น ผ่านโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 โดยการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะในรูปแบบดิจิทัล ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือเครื่องมือดิจิทัลอื่นๆ ในโปรแกรมที่กำหนดภายใต้หัวข้อ พรบคอมพิวเตอร์ อย่าเผลอทำผิดคิดก่อนแชร์ ซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ระดับ ได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรอบคัดเลือก และรอบชิงชนะเลิศ โดยผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจะได้เข้าแข่งขันในหัวข้อที่กำหนดขึ้นใหม่ณบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัดต่อไปสำหรับผลงานที่โดดเด่น สามารถสื่อสารตามหัวข้อที่กำหนดได้อย่างยอดเยี่ยม จะได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศจำนวน 2 รางวัล จากระดับการศึกษาละ 1 คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1จำนวน 2 รางวัล จากระดับการศึกษาละ 1 คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2จำนวน 2 รางวัล จากระดับการศึกษาละ 1 คน รางวัลชมเชยจำนวน 14 รางวัล จากระดับการศึกษาละ 7 คน รางวัล Popular Vote จำนวน 10 รางวัล จากระดับการศึกษาละ 5 คน รางวัล Content Creator 10 รางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่จัดทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับผลงาน หรือกิจกรรมนี้อย่างสร้างสรรค์ ลงในช่องทาง TikTok ด้วยบัญชีผู้ใช้งานของผู้ส่งผลงาน เปิดเป็นสาธารณะ พร้อมติด #Isuzu #IYRP 2024 #Isuzu Youth Relation #Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ 2567 โดย 10 คลิปที่ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุด และถูกต้องตามกติกา ผู้ที่สนใจสามารถหาข้อมูล และสมัครเข้าร่วมการประกวดวาดภาพดิจิทัล ในโครงการ Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ 2567 ได้ที่ www.isuzuyoutrelation.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แผนกสื่อสารการตลาด A บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด หรือโทร 02 966 2127-9
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined.
การรวมตัวของผู้ชื่นชอบ Porsche ในงาน Das Treffen ครั้งที่ 9 ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำลายสถิติด้วยจำนวนรถมากกว่า 627 คัน ทำสถิติผู้เข้าร่วมสูงสุดมากกว่า 3,050 คน จากทั่วภูมิภาค สำหรับปีนี้รังสรรค์ภายใต้ธีม Limited Edition
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Das Treffen 9 ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการร่วมมือของ Porsche ประเทศไทย Porsche Asia Pacific แล้วก็นิตยสาร Das Treffen ค่ะรังสรรค์งาน Das Treffen 9 นี้นะคะ เพื่อเป็นการรวมพลคนรัก Porsche ที่ยิ่งใหญ่ในเอเชียแปซิฟิกนี้ค่ะ ซึ่งในงานครั้งนี้นะคะเป็นคอนเซปต์ Limited Edition ค่ะ Porsche ประเทศไทยเองนะคะ ก็ได้ขนทัพยนตกรรมที่เป็น Limited Edition มาให้ท่านได้รับชมมากมายภายในงานเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเรามากันด้วย 5 โซนนะคะ เริ่มที่ไฮไลท์แรกค่ะ ต้องยกให้กับ Taycan Turbo S Celestial Jade นะคะ ซึ่งเป็น Taycan ที่แพงที่สุด แล้วก็มาพร้อมนวัตกรรมเหมือนกับสีภายนอกนะคะ ที่ดีเยี่ยมที่สุดด้วยค่ะ เป็น one of a kind หรือหนึ่งเดียวในโลกนะคะ แล้วก็ยังมี Taycan Turbo GT ค่ะ ถือเป็นสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าที่มีพละกำลังมากที่สุดในตอนนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ยังมีในโซนของ Race Bond AS Motorsport ค่ะ แล้วก็ 911 GT3 ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Manthey นะคะ มีโซน Urban ที่เป็นรถรุ่นใหม่นะคะ รถพลังงานไฟฟ้า แล้วก็มีโซนที่เป็น Adventure ค่ะ คือท่านก็สามารถที่จะ Porsche เนี่ยไปสรรสร้างไปใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวัน และก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ ได้มาชมรถ Porsche สวยๆ มาพูดคุยกับ community ของ Porsche ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ถ้ามาไม่ทันนะคะ เราก็จะมีครั้งหน้า Das Treffen 10 นะคะ ก็อยากให้ติดตามกันต่อไปค่ะ แล้วก็ฝากเพจของ Porsche Thailand ไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Thailand Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ ก็ยังไงก็อยากให้เข้ามาเป็น Porsche Community ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
กระหึ่มโลก ข่าวดีของแฟนความเร็ว หลังดอน่าสปอร์ต เจ้าของลิขสิทธิ์ MotoGP Kick off กิจกรรม MotoGP Season Launch เปิดฤดูกาลอย่างยิ่งใหญ่ ในรายการ PT Grand Prix of Thailand 2025 ปักหมุดแถลงข่าว One Bangkok แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ ในรูปแบบ fan event สุดยิ่งใหญ่ ร่วมงานฟรีวันที่ 9 กุมภาพันธ์ปีหน้า อีเวนต์สุดพรีเมียมในครั้งนี้จะเป็นที่จับตามอง และเป็นหมุดหมายสำคัญ ส่งผลสะท้อนให้สนามแรกที่ไทยคึกคักที่สุดคาดบัตรชมการแข่งขันเต็มทุก stand ที่นั่งเตรียมระเบิดศึก pre-season ในประเทศไทยวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ และเป็นสนามเปิดฤดูกาลระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้ชื่อรายการ PT Grand Prix of Thailand 2025 กิจกรรม MotoGP Season Launch วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ One Bangkok กรุงเทพจะถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ส่งมอบประสบการณ์สุด exclusive ให้กับแฟนความเร็วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงรถแข่ง ให้แฟนความเร็วได้ชมอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวัน MotoGP Roadshow และกิจกรรม Hero Walk พบปะแฟนๆ group photo เหล่านักบิด MotoGP มาถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับ Red Carpet Event เหล่านักบิดซูเปอร์สตาร์ของโลก และแขกรับเชิญสุดพิเศษสำหรับ MotoGP สนามประเทศไทย ประกาศวันแถลงข่าวและเปิดจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการ วันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม 2568 เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ Poise Harley-Davidson เผยโฉมอาณาจักรโชว์รูมแห่งใหม่สาขาโคราช อลังการครบวงจร
ปีนี้เป็นปีที่เหมาะสมที่จะมาเปิดสาขาที่ 2 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งสาเหตุที่มาที่นี่ก็ผมคิดว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะครับนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีคลับ biker ต่างๆที่เยอะนะครับซึ่งฐานลูกค้าเองจาก Poise ที่ขอนแก่นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเรามีลูกค้าอยู่ที่โคราชเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการมาที่โคราชเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราได้มา service ลูกค้าของเราที่ซื้อรถจากขอนแก่นนะครับกับ2เองเนี่ยเรามาให้บริการลูกค้าที่อาจจะมีรถฮาร์เลย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีสถานที่ service ที่มีมาตรฐานศูนย์บริการจาก Harley-Davidson นะครับก็คงเป็นโจทย์แรกที่ทำให้เรามาที่นี่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าการขยายกลุ่มฐานตลาดลูกค้านะครับไปยังกลุ่มคนที่ชอบใน Harley-Davidson นะครับกลุ่มวัยรุ่นที่มากขึ้นหรือว่ากลุ่ม อาจจะเป็นแบรนด์อื่นแต่ว่ามีความสนใจในรถ Harley-Davidson นะครับก็คงเป็นโจทย์ที่เรามาทำตลาดที่นครราชสีมาในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากเป็น dealership ที่ได้รับการ authorize มาจากอเมริกา เราจะมีบริการทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถนะตัวรถเองมีบริการทุกรุ่นทุกแบบนะครับ มีบริการเสื้อผ้า มีบริการอะไหล่สำหรับการตกแต่งรถ บริการหลังการขายก็คือเรื่องของการ service นะครับสโลแกนของเราก็คือดูให้ครบจบที่ Point นะครับหมายความว่าเรามีความมั่นใจว่าสินค้าและบริการเรานี่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปลองดูที่อื่นก็ได้ สุดท้ายคุณก็จบที่เราอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นรถต่างๆ ที่มีสีให้เลือกครบครันทุกอย่าง แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่เราคิดว่าเรา ยินดีที่จะ รับฟังลูกค้าทุกท่านอยากได้อะไรดูครบจบที่ Point ครับ
นายดิษทัต ปัญญารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ได้แบ่งปันมุมมองและประสบการณ์การทำงาน จากจุดเริ่มต้นในสายงาน trading ปตท.สู่การก้าวขึ้นเป็นผู้นำ OR โดยได้วางรากฐานสำคัญขององค์กร ผ่านแนวคิด Like OR ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาด การร่วมกันทำร่วมกันเติบโต และการสร้าง mindset แห่งความเป็นเจ้าของธุรกิจ พร้อมผลักดันการเปลี่ยนแปลงในการทำงานขององค์กร โดยส่งเสริมให้บุคลากรก้าวออกจาก comfort zone ที่จำกัดอยู่ในพื้นที่ความถนัดเดิม สู่ growth zone ที่เปิดรับโอกาสในการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพใหม่ๆ และวางกลยุทธ์การพัฒนาองค์กรให้เติบโต อย่างแข็งแกร่งในทุกมิติ ทั้งด้านโครงสร้างการดำเนินงาน การเตรียมโครงสร้างความพร้อมสำหรับบุคลากรใน OR การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร และการกำกับดูแลกิจการที่ดี สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของ OR ในการก้าวสู่บทใหม่แห่งการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป BMW ประเทศไทย ประกาศผลการแข่งขัน BMW Golf Cup National Final 2024 ณ สนามกอล์ฟระดับตำนาน อมตะสปริงคันทรีคลับ โดยได้ 3 ตัวแทนนักกอล์ฟสมัครเล่นไทย จากผู้เล่นทั้งหมดกว่า 2,400 ท่าน ในรอบคัดเลือก เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน BMW Golf Cup World Final ในเดือนมีนาคม 2568 นักกอล์ฟทั้ง 3 ท่านนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงทักษะและน้ำใจนักกีฬาที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมุ่งมั่น และความหลงใหลในกีฬากอล์ฟซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ BMW Golf Cup การแข่งขันในระดับนานาชาติครั้งนี้จะเป็นเวทีที่น่าตื่นเต้น และท้าทายอย่างยิ่ง การแข่งขัน BMW Golf Cup World Final 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนมีนาคม 2568 ณ สนามกอล์ฟอัลไพน์กอล์ฟคลับปทุมธานี ที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยจะต้อนรับนักกอล์ฟสมัครเล่นตัวแทนแต่ละประเทศกว่า 240 คน จาก BMW Golf Cup ทั่วโลก นับเป็นครั้งที่ 5 ที่ประเทศไทย ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอันทรงเกียรตินี้ หลังจากจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ถือเป็นการแข่งขันที่แสดงทักษะและน้ำใจนักกีฬาที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ แสดงให้เห็นถึงสุดยอดของกีฬากอล์ฟสมัครเล่นบนเวทีโลก
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined.
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
New Mitsubishi Xpander Cross. Mitsubishi Motors.
MG3 Hybrid เป็นรถที่ออกมาใหม่ครับ เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่มาช่วยเสริมทำให้มีความประหยัดมากขึ้น เขาบอกว่ามัน 26 กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียว น้ำมันหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ไปเชียงใหม่นู่น ขับดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่หน้าตาโอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันครับว่ามันจะขับสนุกขับเหมาะในเมืองไหม ราคาโอเคไหม ก็น่าจะได้นะ 500,000 กว่าบาทถึง 600,000 ไปดูกันครับ อย่างที่บอกแหละครับว่า MG เนี่ยเป็นรถเล็ก เป็นไซส์ compact ที่ ออกแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ ตระกูล MG ตระกูล MG นี่รถ MG นี่มีอายุ ปีนี้นี่ครบ 100 ปีแล้วนะครับ เกิดมานานทีเดียวขุมพลังรวมของรถเล็กๆคันนี้เนี่ยเขาบอกว่า 194 แรงม้าครับ กับแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร เมื่อผสานกับแบตเตอรี่ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่เข้ามา กลายเป็นรถที่มีกำลังเยอะ แต่มีความประหยัดเพิ่มขึ้น เพราะเขามีแบตเตอรี่นี่แหละ มาดูกันครับว่า 5 อย่างที่ชอบและ 5 อย่างที่ไม่ชอบใน MG3 มีอะไรบ้าง 5 อย่างที่ชอบก็คือ 1. รูปลักษณ์โอเคนะครับ รูปลักษณ์ของ MG3 ค่อนข้างดี 2. สมรรถนะของความเป็นรถไฮบริดเบรกค่อนข้างโอเคครับ 4. อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเหนือกว่ารถทั่วๆไป แล้วก็ 5 มันก็อยู่ในส่วนของรูปลักษณ์ก็คือ ไฟหน้ากับไฟท้ายค่อนข้างดุดันนั่นแหละครับ ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ส่วน 5 อย่างที่ไม่ชอบครับ มาดูกันครับภายในคือทัศนวิสัยผมว่า เขาค่อนข้างจะ มีดีไซน์ในการบีบมุมของสายตาให้มันแคบลง 2 แผงหน้าปัดนี่แหละครับ มันเล็กไป 3 คันเร่งเล็กไปหน่อย สัมผัสยาก 4 เบาะนั่งผมไม่ชอบเบาะของ MG3 เบาะมันนั่งลักษณะเหมือนหลังงุ้มๆและการที่พนักพิงหัวยืดออกมาทำให้หลังยิ่งงุ้มเข้าไปใหญ่ แผงคอนโซล เล็กครับ นี่คือ 5 อย่างที่ไม่ชอบใน MG3 MG3 เปิดตัวมามี 2 รุ่นย่อยนะครับ คือรุ่น X กับรุ่น D รุ่น X ก็จะเป็นรุ่นสูงหน่อยหนึ่งราคา 619,900 บาท ขณะที่รุ่น D ก็จะเป็นรุ่น Standard 579,900 บาทครับ แม้มันจะมีสิ่งที่ 5 อย่างที่ชอบกับ 5 อย่างที่ไม่ชอบ แต่ MG3 Hybrid ใหม่นี้ผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ทีเดียวครับ ราคาก็ไม่แรง